ของเด็กๆทำอะไรกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย ปล่อยตอนเช้าหาย อยู่ไหนอะ อยู่ไหน ไปสร้างวีรกรรมอะไรอีก ได้เอ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าหน้าห้องน้ำจริงๆ ขี้ทุกวัน เยี่ยวทุกวัน หน้าห้องน้ำ ไม่ลงโถส้วมนะ เอาเข้าไป ไอ้ลูกก็พอลูก มา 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 มาเล่นตรงนี้ ตัวนี้ชื่อกำไลนะคะ ตัวที่ดื่มน้ำอยู่ชื่อกำไล ไม่นิ่ง เป็นหมาที่ไม่นิ่งเลย คือทำยังไงก็ไม่นิ่ง ยกเว้นนอน พ่อลูก ไม่ใช่ ผัวเมีย พ่อแม่ ออมออม ออมออม ไอ้นั้นตังตัง คือออม ออมตัง อันนั้นตังออม ออมออม แม่จะชอบเรียกว่าออมสิน หวาย โอ้ ขอมือ นี่ไง ขอมือได้ เขายังไม่ค่อยไปไหนหรอก อยู่ใกล้ๆแม่ เด็กขี้อ้อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ออกไปนี่ วิ่งตามยังไงก็ไม่หา มาหานะคะ อ่ะ เอามาดมตูดอะไรกันตรงนี้ ไป อย่าทำอย่างนั้น โอ้ย เป็นผู้หญิงรักษาเนื้อรักษาตัวหน่อยลูก ได้เวลากลับแล้วอะ ไป กลับเข้าบ้านเร็ว โอ้ โอ้ หยุดไม่เป็นเลย โอ้ บดเวลาอ้อนก็อ้อนค่ะ โอ้ โอ้ โอ้โห อันนี้นะคะ ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 อย่าเอาไว้ เอาไว้ปุ๊บ ลงเล่นหมดค่ะ มีไว้ให้เลือกนะคะ ของใครของมัน แต่ทุกอ่าง พ่อต่างๆลงหมดเลย ลงเรียบร้อยแล้ว แม่ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไป เข้าบ้านกัน ไป เร็วๆ มันจะรู้เรื่องปะ เห็นไหม มามามา